ตอนนี้เครื่องมีปัญหาอีกแล้วครับ ไฟช็อต เนี่ย เดี๋ยวไฟไหม้ลงสันอยู่ <laughs> เออ แต่
เขาถึงมือเข้ามือออกนะเล็กอ่ะ ก็นี่อยู่ตันไปไหนนี่มาหรอก เข้าโรงงานอ่ะ
เขาแล้วก็กำอ่ะ เอาน้ำมันหัวก่อน ก็เข้าแอร์มาเย็น
เอาก็อย่างสายพาน
เออ หลังแต่ ไป
เชิญครับเชิญครับ ไม่ได้ไปเที่ยวนานเชียงใหม่ แหมหลายปีทีเดียวเดี๋ยวนี้ก็คงจะเจริญ ไม่ไกลแล้วกัน โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยโอ้ตั้งโควิดมาเนี่ยผมไม่ได้ท่องเที่ยวเลยเนี่ย ไม่ ไว้เท่าครับไว้เท่าครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนนะคะมาทานอาหารก่อนนะคะ ค่ะจากสันกำแพงมารวมตัวกันด้านนี้ก่อนนะคะ สันกำแพงพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วจะพาเข้าไปทานอาหารในสวนก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
ตอนนี้
ด้านนี้นะคะ
นะครับเดี๋ยว
โอเค ทุเรียนสองลูกที่ส่ง
ให้กับน้องๆที่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ใหญ่มานั้นก็ แถวนี้แหละครับ ครับยินดีนะครับ
อ๋อไม่ว่าจะเลี้ยงหนึ่งกันรถอ่ะ แล้วมันมาถูกสักคำ มาถูกสักคำมั้งกะ เออนั่นน่ะ
เข้าไปนั่งด้านในเลยนะคะ คณะจัดสรรกำแพงนะคะแม่บ้านนะคะเรียนเชิญรับประทานอาหารกลางวันนะคะ เรียนเชิญด้านในเลยค่ะห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
ฮะ
เออต้นหน่อย
ไปยัง เดี๋ยววันนึงมา
อิ่มกันแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับ
คะ
ขนาดไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ เก่งมาเลย เติมสองรอบ
โอ้ยดีค่ะดีใจค่ะ
ครัวใหญ่นี่แม่ครัวใหญ่ ก็ของลุงนึงอ่ะ ก็ลุงนั่นผัวใครเจ้าของ
เมียใหญ่กว่า ไหน ก็จะลำนะคนลำ
ได้ถ้าโต๊ะนี้หมดไปกินโต๊ะอื่นก็ได้นะครับ
ขอบคุณที่ได้มาเยี่ยมเยียนสวนยายดา
เนี่ยนะ
สวนบ้านๆนะครับเราไม่ใช่ ลูกบริษัทนะครับเรา บ้าน
เนี่ยลุงเนี่ยเจ้าของ
ครับ ไปดูต้นสลัดนะครับครับเป็นผักกูลก็ดี ไทยก็ดี ครับไทย
แบตหมดครับ
ผักกูลผักไทยนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างในสวนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปส่งดู สลัดนะครับ
เงาะผสมมังคุด น้องพอละ
ใครสะดวกนะครับใครสะดวกเดินไปก็ได้นะ
มังคุด
รั้วรอบขอบชิดนะครับ
เนี่ยมังคุดอันนี้เงาะผสมกัน
มีอะไรสงสัยในต้นไอ้ต้นอะไรต้นนี้ก็มีมะขวานโบราณนะครับมะขวานโบราณ
ดู
ต้นนี้หลายปีมันโต
เป็นไง โอ้ยปลูกบ้านละตายหมดละ
เว้น
มันว่า
ดิน ใส่หมก
อ๋อ
เราหย่ำไปหนุ่ม เนี่ย
เก็บมันบอกสละที่ไหนมันปลูกไว้ไหน
ฮะ
มันบอก เดินไปก็ได้ไปดูต้นสละ
ละ ไหนวะ
เป็นกอก้อยอ่ะว่ะ
นี่ทำไง งอก โอ้หน่วยเบลกเล่น
นี่ดาหลา
เนี่ย
เพ่กอะ เนี่ยดาหลา
อ๋ออันเนี้ยนี่ก็หม้อเนี่ย
อันนี้ก็สายพันธุ์หนึ่ง
แต่พัน
เงาะแต่เลยนี่ แกนเดียวกินทั้งหมู่บ้าน
มาใส่กันมั้ย
ศูนย์เรียนรู้
ก็ถึง
นะ อ๋อ รอเหรอเงาะเลยนี่
เออเอลได้ไหม หมดละ
นี่เข้าในศูนย์เรียนรู้เลย
เนี่ย
สีเนี่ย
โอ้ เนี่ย คือ ปูทำดอกปูนะ จะไม่แพ้ เอาเลยเนี่ย
เอาสีเลย
แต่งสี เอาเหมือนหน่อยเลย
เดี๋ยว
ตัดไปหลายหน่วยแล้วเลย
Action 1 2 3คลินิกหมอดิน เกษตรชีวภาพสวนยายดา เจ๊บุญชื่นลุงมนัสโพแก้ว นี่ครับ ลุงที่พูด ทางไอ้โทรโข่งเมื่อกี้
ห้ามกินเนอะให้มันรู้เนอะ ให้มันรู้เนอะ
เด้อเด้อเด้อ1 2 3ปะต่อ หายใหญ่หรือไผ่วะนี่
ไอ้นี่เขาเรียก ฟักงาช่าง ฟักงาช่างปลูกไว้โชว์
ไม่ใช่ของประจำ
ปลูกไว้โชว์สำหรับคนไทยลูกกันบ้างอะไรบ้างครับ
มะละกอสวยงามนะลูกสวยนะ
ครับ ฮะ ทำหลากหลายทำหลากหลายปลูกพืชหลายๆอย่าง
สารเนาะ
ผสมผสานเนาะ
ตรงนี้มันทั้งหมด15 ไร่ของสวนยายดาเขาเนี่ย15 ไร่แล้วมีสวนขนอกเขาอีกเขาบุญวัฒนาชะตาเขาดีพ่อแม่เขามีอันจะกิน เขามีที่เยอะ
อ๋อ
เขาแล้วก็รับสั่งเขาซื้ออีกหลายอีกเขาสูง10 ไร่ที่นี่5 ไร่
มันสมบูรณ์นะมันประเทศอ่ะเขาได้อย่างนี้
หลายแปลง ครับ ที่ละมุดนะ สมบูรณ์ ดินมัน เขาเรียกว่าดินปนทรายนะครับพื้นที่เนี่ยจะ
อ๋อ
ชอบอย่างนี้
เป็นดินปนทราย
ดินมุกมุก
ในยุคสมัยใหม่เนี่ย ทุเรียนเขาจะต้องยกโขกมาหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นหลุมสมัยก่อนเราจะขุดหลุมประมาณ30 เซนแล้วเอาทุเรียนไปปลูกมันแล้วมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนต้องเอาดินมายกเป็นโคกเพราะมันเบี้ยวหลังปั๊บเชื้อราเกิดแฉะน้ำแฉะตายเน่า
อ้าว
อ๋อ
ครับ นี่สลานะครับทั้งหมด200 กอ200 กอแล้วก็
อ๋อนี่
จะชิมได้ ข้างหลังเขาจะ เวลาติดลูกนะครับเวลาติดลูกเขาจะต้องเอาตัวผู้ออกมา
ไฮไลท์ตรงนี้
เอามา ไอ้ปีก็ได้พูดยังไงมันขยี้ขยี้ขยี้ตัว ตัวเมียกำลังบานพร้อมๆกันนะครับแล้วถ้าไม่ปีไม่ขยี้มันอ่ะลูกจะแวงว่าวมันไม่ใช่สวยเป็นอย่างนี้
เกสร
อันนั้นทำไมคนกินไหม
กินไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันย่อยสลาย ถึงว่าย่อยสลายได้
มันสุกหรือยังไง
คนมาถึงก็มันจะมากินกันไง
อ๋อกินกิน
เนี่ยนี่ยังไม่หวานนะครับยังไม่หวาน ยังไม่หวานกินได้
ถ้าอย่างนี้หวานถ้าอย่างนี้หวาน
ต้องดูนี่ตัวเนี้ยจะเขาว่า ถ้าเป็นไม่เจ้ามันจะหวานตัวเข้มแล้วก็จะหวาน ครับ เจ้าไม่แน่ใจมันเหมือนเจ้า เอาเบอร์เล็กๆไปหากิน
บ้านยายดา
แล้วยายตอนนี้ก็
ตอนหลุ่นก็ห้องยายดา
ยกลูกสาวให้ก็พ่อค้าชาวจีน
ไม่ได้มีละ
ตาไปยกพ่อค้าไปยกลูกสาวให้พ่อค้าชาวจีนยายยกลูกสาวให้กับเจ้าของเมืองทางนี้
จะบอกว่า
เขาบอก กลับมาตาดีใจว่าจะมาบอกยายคนยายก็ได้
ถ้าเป็น ตัวละไมกว้างดี อันนี้นี่ มันจดไว้เนี่ย จดวันที่8ที่7อย่างนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ มันทะเลาะกันแล้ว หวานไหม
หวานกว่า
เนี่ย เบอร์เก้าเนี่ย
เนี่ยที่ขายโกะนี่นะ
เบอร์นี้
รสชาติมันเข้มกว่า
ไม่ใช่เนี่ยหวานกว่าอันของเปิ้ล
อันเนี้ย อะไรเนี่ย
นี่
ขาเนี้ย
เข้มกว่าตะกี้นะ
นะหวาน
ชิมเลย ชิมเลยพี่ชิมเลย
อันนี้หวาน
ชิมเลยนะชิมเลยนะพี่
จะเอา
เบอร์นี้ถ้า
นี่
มีโอกาสไปศึกษาไปเที่ยวอะได้
กว้างนี่มันได้อยู่นะไอ้พูดเอาคนเกินนะ มันเข้มกว่าตะกี้นะ
สละแกนจะแบ่งคนเกิงว่ะฮักกันแต่เนาะ
แต่ใช่หาจริงมันจีนว่ามันลำบลามตะกี้มันเทะ
เจ้าฟังกับบักกี
จู้ข้างๆอ่ะ
ทีนี้
มันบักกียังก็คือบักกี
ห้องน้ำแต่ เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้นะ
ว่าไปเลย
ห้องน้ำไกลนะ
ห้องน้ำนี่มีนะ
นี่ก็มี
ห้องน้ำ
แล้ววัด
ที่
ก็ชื่อวัดยายดา
วัดยายดา หนูห้องน้ำเนี่ย
แล้วก็
นั่นแล้วครับ
นึกว่ายายดารวย
ไปตรงนั้นมีห้องน้ำด้วย
วัดยายดา
ครับ
แต่เป็นคน
พ่อบ้านมาเขาว่ายายดาเขาว่าเอ๊ะยายดานี่มีวัดด้วย
โอ้มีคนถามว่ามันยายดารวยเกินไม่ใช่เขาหมู่บ้านเขาตอน
ยายดาทำไมรวยจัง
อ๋อ
พอเปิดสวนครั้งแรกเขาซื้อสวนยายดา ผมก็เป็นแถวนี้ก็เปิดสวนกัน2-3 สวนก็ไปยายดาหมดแต่นี่
ซอยยายดาวัดยายดา
อ่า
แล้วตอนนี้เขาเลยวงเรียกว่าเจ๊บุญชื่น
วัดยายดา
อ่า
ยายดาเจ๊บุญชื่น
เจ๊บุญชื่นนั่นเป็นอะไร
เป็นแม่เนี่ยเจ้าของสวนเนี่ย เจ๊บุญชื่นจะเป็นเจ้าของนี่
นึกว่าเจ๊บุญชื่นเป็นลูก
เอาไปใช่ลูกสาวบ้างไง
ไม่ใช่
นึกว่าเป็น
เจ๊บุญชื่นก็เป็นเจ้าของสวนเลย
เจ้าของสวนนี้นะ
เราก็คิดเอาเอง
แต่ชื่อ
กับ
เออเอง
ยายดา
ผู้ใหญ่มานัดเป็นเจ้าของสวนพ่อแม่เขาล้มหายตายจากแล้วเป็นช่าง
อ๋อ
แต่นี่เราจะเดินไป
ไอ้สมิธ ออกช่อง7นะ
แต่กะ
ช่อง3นะเนี่ยไปทั่วนะเนี่ยกล้องเปิ้นบันทึกว่าเอาไว้หมดอ่ะเนี่ย
แต่ป่ะ โอเคโอเคโอเคลืมเรื่อง
ว่าเขากินเขาสัมภาษณ์เป็นยังไงอย่างเดียวเนี่ย
ไปพูดความลับอะไรเรื่องของเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เย
ลำ
้
ภาษาเหนือเรียกลำดีลำเนี่ยอร่อยไม่ใช่ลำนี้นะ
ฮะ
ใช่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 
อ๋อลำนี่แปลว่าอร่อย
อ๋อลำอร่อยเนาะ
อืม
เนื้อ
ลำแท้ๆลำอร่อยจริงๆ
อ๋อลำแท้ๆผมมีเพื่อนชาวเหนือแล้วแหมเสียดายมันล้มหายตายจากยุคนั้นเคยทำงาน
นี่ ขามือเลย นี่ ดูเนาะ โอ้ต้นนี้ใหญ่ได้เลย ปัดท่อ หน่วยดก ไหน
เดี๋ยวหลงขอเคลียร์ทีละรายการนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นหลงลับแลครับ หลงลับแลมัน180แต่วันนี้มันยังสุกไม่ค่อยดีอะครับ ของคณะใช่ไหมครับคณะ